กำลังลงเตาไม้นะครับอีกหนึ่งเตา กำลังลงโอ่งไม้อีกหนึ่งโอ่ง
ไก่ของเราครับต้องล้างน้ำสะอาดซึ่งอย่างน้อยเป็น3น้ำและก็ตามด้วยน้ำสุดท้ายคือน้ำผ่านตามหลักศาสนาอิสลามไก่ของเราใช้ไก่สดที่มาจากโรงเชือดที่เป็นคนมุสลิมของเราวัสดุและเครื่องปรุงมีเครื่องไม้ฮาลาลทุกชิ้นกับมันใจได้
สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจีนะครับบนช่อง Jee Channel กันแล้วคลิปนี้ก็ ผมเดินทางมาที่ อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับก็มาแวะร้านบังรอนไก่อบโอ่งนะครับอยู่ที่ สิงหนครนะครับตรงนี้เป็นสาขา3นะครับเดี๋ยวจะลงไปดูกันนะครับ เมื่อทันมานะครับด้านหน้าร้านก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีป้ายและก็มี รูปโอ่งนะรูปโอ่งแล้วก็รูปไก่ด้วยนะครับ ดูครับ ด้านหน้านะครับด้านโน้นก็จะเป็น สามแยกนะครับเข้าแดงนะครับทางแยกถ้าเกิดใครมาจากทางนครศรีธรรมราชก็ มาถึงสามแยกเขาแดงนะครับ เลี้ยวขวานะครับผ่อนปั๊มปตท.เนาะ ร้านก็จะอยู่ติดกับเบสเอ็กเพรสจุดบริการส่งพัสดุนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปชมนะครับไปดูร้านกันนะ โอเคครับ มาดูบรรยากาศนะครับ นะครับกำลัง ขายไก่ให้ลูกค้านะครับโอเคเดี๋ยวมาเดินชมกัน ไก่น่ากินมากเลย ทักทายกับบังรอนนะครับคนนี้เป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
ครับ ครับ
<laughs> ตอนนี้มาเปิดอยู่นานไหนแล้วครับนี่
ร้านสาขาภาคนี้เพิ่งมาเปิดได้ยังไม่ถึงเดือน
สาขา3นะเปิดได้ไม่ถึงเดือน อยากให้แนะนำอะไรมีน้ำจิ้มอะไรบ้าง
น้ำจิ้มของเราครับ จะมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านกับน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็คือเป็นน้ำจิ้มไก่
อ๋อน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มไก่เนาะ
ช่องน้ำจิ้ม ครับ
อ๋อบริการ คนละครึ่งด้วย
ครับมีตั้งคนละครึ่งใครที่จ่ายบัตรสวัสดิการก็คือตอนนี้ก็จ่ายได้
อ๋อครับผมโอเคนะครับ ใครมีบัตรสวัสดิการหรือโครงการคนละครึ่งก็สามารถมาใช้จ่ายกันได้เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูไก่กันนะครับไก่ที่อยู่ในโอ่งกำลังอบนะครับกำลังอบร้อนๆเลยเนาะจะไปดูกันนิดนึง อันนี้ไก่นี่ ใช้เวลาอบนานได้
ใช้เวลาอบรอบแรกก็จะใช้เวลานานสักนิดนึงครับประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแต่หลังจากรอบแรกเสร็จไปแล้วพอโอ่งเรามีความร้อนเต็มที่แล้ว เรากระจายเวลาน้อยลงมาประมาณ1 ชั่วโมงต่อ1รอบ
อ๋อครับผมโอเค
ซึ่งที่สำคัญคือการอบของเรานี่ถ้าจ่ายไฟแรงเกินไปไก่ข้างนอกมันจะไหม้แต่ข้างในมันจะไม่สุก
โอเค
ความร้อนต้องใช้ประสบการณ์ในการทำ
ให้บังรอนพาไป แนะนำจุดเช็คอินนิดนึงได้ข่าวว่าเห็นว่าหน้าร้านมีรูปไก่นะครับดูกัน
ถ้าแวะมาทางสิงหนครนะครับถ้าผ่านร้านเรานะครับ คือจะเป็น จุดหลักๆที่เห็นได้ครับจะมีอย่างนี้ครับคือน้องไก่ซ่านะครับน้องไก่ซ่ามีชื่อนะครับ
อ๋ อมีชื่อด้วยนะ
ครับจะมีโอ่งนะครับนี่ครับ โอ่งมีสัญลักษณ์จุดเช็คอินร้านบังรอนไก่อบโอ่งนะครับ
อ๋อครับโอเคนะครับนี่คือสัญลักษณ์เลยเนาะ
ครับ คือถ้าคนที่เปิดหน้าไม่พบสามารถเปิดได้ทาง Google Map ครับพิมพ์คำว่าบังรอนไก่อบโอ่งสาขา3สิงหนครครับ
โอเคครับอยาก
คือจะขึ้นในทันทีเลยครับ
เอาครับแนะนำเพจนิดนึง
สามารถพามาได้ครับ
<laughs> เพจบังรอนไก่อบโอ่งสาขา3สิงหนคร เช็คอินกันได้จุดนี้นะครับ อันนี้ก็ เจ้าของร้านนะครับเป็นคนปั่นเองหมดเลย เนาะ ปกติเปิดบาทได้ครับ
ปกติเปิด
<laughs>
10:30ครับ
10 โมง
ปิดประมาณ1
10 โมงถึง
ทุ่มหรือไม่ก็ของหมดก่อน
อ๋อเนาะ
แต่ส่วนมากจะไม่ถึง1 ทุ่ม
อ๋อ ตี 10 หัวเช้า
10 หัวเช้า
10 หัวเช้าจนถึง1 ทุ่มเนาะ
1 ทุ่ม
กำลังลงองค์ไม่อีกหนึ่งองค์ สะอาดมากนะครับ
เรากับต้องล้างน้ำสะอาดซึ่งอย่างน้อยเป็น3น้ำและก็ตามด้วยน้ำสุดท้ายคือน้ำผ่านตามหลักศาสนาอิสลามไอ้ของเราใช้ไก่ซดที่มาจากโรงเชือดที่เป็นคนมุสลิมวัสดุและเครื่องปรุงมีเครื่องไม้ฮาลาลทุกชิ้นกับมันใจได้
อ๋อ ก็โอเคนะครับมาหยุดอยู่ที่ร้านสักพักนึงแล้วนะครับพอจะเห็นว่ามีลูกค้านะครับมาซื้อของอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะสั่งไก่ด้วยนะครับเดี๋ยวไปสั่งไก่สัก3ตัวนะครับไก่อบโอ่งบังรอนนะครับ เดี๋ยวใส่กรองให้สัก3ตัวเนาะ
3ตัว
โอเค3ตัวเลยจ้า
ครับเดี๋ยวเอาร้อนๆไปเลยครับ
เดี๋ยว
ตกจากโอ่ง
ยกจากโอ่งสดๆใหม่ๆเลย
ครับนี่คือไก่ที่ออฟเซ็ตไม่กับหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้
ดู เนื้อแน่นนะครับดู ไก่เนื้อทั้งนั้น ไก่เนื้อทั้งนั้นเลยพี่น้อง
ทางร้านของเรากับจะใช้ไก่ที่ น้ำหนัก ประมาณโล7 โล8ถึง2 กิโลครับทำให้เนื้อไก่มีความนุ่ม
ก็เป็นสูตรของความอร่อยนะครับและก็ คืนกำไรให้ลูกค้าด้วยนะครับไม่ใช่เป็นไก่ตัวเล็กๆนะครับดูครับ ตัวใหญ่นะครับ
นี่นะครับ
โอเค นะมีผู้ช่วยด้วยวันนี้นะ ดูเนื้อเน้นๆเลยเนื้อเน้นๆ ลองตรงมาเลย ลองโตโต ตัวโตมาจริงๆเลย เนื้อเน้นๆดู ดูกัน โอเคนะครับตอนนี้ก็ ผมได้สั่งไก่และก็ บังรอนก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ3ตัวนะครับทั้งหมดก็ตัว160นะครับก็ตัวใหญ่เลยตามที่เห็นเมื่อกี้เลยนะ นะครับสำหรับ ใครที่ผ่านไปตามที่บอกนะครับย้ำอีกทีนะครับนี่คือบังรอนนะครับ เนาะ สำหรับใครที่ผ่านไปทางนี้
ก้อน สามแยกเข้าแดงครับทางเลี้ยวระว่างที่ข้ามขึ้นแปขนานยนต์ครับแต่เราไม่ขึ้นแปขนานยนต์นะครับเราขึ้นผ่านเฟรมนะครับ สะพานเฟรมก่อนขึ้นสะพานเฟรมครับปั๊มปตท.ครับ ปั๊มปตท.เข้าแดงมาประมาณ300 เมตร
โอเคนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับและติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี